มีเป็นคนผิวผิวผิวไม่ได้แห้งนะคะผิวไม่ได้แห้งแต่พี่มณีเนี่ยจะเป็นคนหนึ่งที่จะต้องใช้ทุกตัวแต่ถ้าเราจะเอารูปของพี่มณีไปทำโฆษณาหรือว่าไปแนะนำให้กับบุคคลที่เขาอยากใช้เอสเลทดูนะผิวของพี่มณีมีถุงใต้ตาทั้งสองข้างเลยแต่เดี๋ยวผิวพี่มณีเนี่ยจะ เอาขึ้นทั้งใบหน้านี่แหละแต่ว่ามันจะบล็อกได้เท่าไหร่ภายในกี่นาทีเราต้องมาดูกันแต่ผิวของพี่มณีจะตรงเนี้ยก็คือจะเป็นถุงเหมือนกันนะคะจะหายไปมากน้อยแค่ไหนปัจจุบันนี้พี่มณีอายุเท่าไหร่แล้วคะ65ค่ะ65ค่ะเท่ากันกับพี่ย่าๆยเมื่อกี้นี้ ที่กันไหนบอกค่ะถ้าวันนี้ใครรู้สึกว่าโอ้โหเราต้องอายุเท่านี้เลยหรือเปล่าถึงมาทําออนไลน์นะคะไม่ใช่นะเราจะอายุเท่าไหร่เรามีพี่ๆเขาเป็นแรงบันดาลใจให้กับเราในการทํางานนะคะเพราะว่าเขายังทําได้เราก็ต้องเป็นคนที่ทําได้เช่นกันนะจ๊ะเนาะเดี๋ยวเรามาดูผิวของพี่มณีกันว่าผิวของพี่มณีจะตึงไปมากน้อยแค่ไหนปัจจุบ65เอาเหลือสัก40ดีไหมคะ น้อยกว่านี้ไมอ่ไดี้กไหนหรอก็เอาสักอ่า20แล้วกันเนาะน้องมณีเลยแล้วกันเนาะวิเศษเอยวิเศษเลยเราก็มีเราก็มีสีสันแบบนี้กันนะคะเนาะถ้าหากว่าเราบอกว่านี่แหละทำงานที่แบ็กมันเป็นอย่างนี้แหละนะคะก็เราจะได้มีความสุขด้วยโคตรรวยด้วยนะคะแล้วเราก็จะแบบโอ้ยเนาะพี่มณีเนาะนะ ทีนี้พี่วันนี้ให้ยิ้มเราก่อนแล้วนะโกรธเข้าไปโกรธคนทังบ้านไปนะคะแล้วก็โกรธพ,นะพี่ยีนก่อนนะโกรธพี่ยีนก่อนนะทําไมเราถึงต้องไม่ให้ยิ้มเนาะเพราะว่าขนาดไม่ยิ้มเนี่ยก็มีริ้วรอยแล้วแต่ถ้าเรายิ้มไปด้วยเนี่ยมันจะบล็ลอกริ้วรอยเราไม่อยู่เลยนะคะเนาะนะคะเนาะที่มณีเดี๋ยวกันได้ทาความสะอาดผิวหน้าที่มณีก่อนพี่มณีล้างหน้ามาแล้วใช่ไหมคะมโอเคถ้าเราไม่ล้างหน้าถ้าเราแต่งหน้าที่กันได้บอกนะคะถ้า ใครที่แต่งหน้าอยู่ที่บ้านเรามีหน้าที่แต่งหน้าและแต่ขอบตาของเราตรงนี้ค่ะเรากอา็อาจจะเว้นไว้นิดนึงเพื่อที่เราจะทาตัวอินสตาลีเอเลสก่อนไปทํางานก็ได้นะคะพี่มณีมอ,องบนไปโอเคลืมตานะคะไม่ต้องหลับตานะโอเคทําหน้าแบบนี้เลยนะคะดูนะผิวของพี่มณีเนี่ยมีตรงนี้นะคะแต่ผิวพี่มณีถ้าหากว่าใช้มาร์กด้วยผิวพี่มณีนีน่จะเด้งมากเลยแล้วก็จะยกกระชับแบบนี้ตลอดเวลานะคะเหมือนที่เราไปร้อยใหม่เลยนะคะแต่วันนี้ไม่ได้มี เวลาทําให้ก็ทำเอสเลตตัวนี้ค่ะเพื่อที่เราจะได้เห็นแบบชัดเจนนะคะเนาะพี่ๆคนที่เขาทําไปเมื่อกี้นี่อยากทาลูมินิดมากเลยแต่ว่าเราไม่ได้มีเวลาแบบคนละหนึ่งชั่วโมงนะพี่วันนี้มีหน้าผากด้วยพี่วันนี้นี่มีครบนะวันนี้นะมีครบมีริ้วรอยมีถุงใต้ตามีร่องน้ำหมากแต่เราจะมายกผิวของพี่วันนี้กับตัวอินสตาลีเอสเลตตัวนี้ค่ะภายใน2นาทียังไง เหมือนเดิมค่ะพี่มณน,นี่มองบนป้ายนะคะโอเคประมาณนี้นะคะบีบไปนี้ออกมาแต่จะใช้การบีบเพียวกว่าประมาณเท่านี้ลองดูนะเราใช้1ห,หยดแล้วนะ2หยดแล้วนะเพราะเราใช้ปริมาณเยอะกว่าเราก็ต้องใช้ส่วนผสมเยอะกว่าเช่นกันของน้ํานะคะโอเคครานี้แปะเบาๆนะคะในถุงใต้ตาของพี่มณีหางตาดึงขึ้นไปเนี่ยค่ะตัวนี้ ตัวอินสตาลีเอเลยนะคะจะช่วยบล็อกถุงใต้ตานะคะเอาไว้7-8ชั่วโมงลองแก้ตนี้ลองดูนะว่าพี่มณีจะยกขึ้นขนาดไหนนะคะ แบบนี้นะเวลาที่เราไปทำนะคะเหมือนที่เขาไปฉีดให้เราเขาก็ฉีดแบบี้ตึงขึ้นมาเราก็ทำแบบนี้ทุกวันกับผิวเรากับตัวอินสตาลีเอเลตตัวนี้ค่ะจะทำให้เรามีผิวหน้าอ่อนเยาว์อยู่ทุกวันนะคะแล้วก็พัดใหไ้แห้งขนาดยังไม่ได้พัดใหด้แห้งผิวถุงใต้ตาของพี่วันีเนี่ยเริ่มจางหายไปตีนกาเนี่ยไม่มีแล้วที่มีเพิ่งยิ้มนะคะ คนทางเราในออฟฟิศนี้เห็นหน้าถุงใต้ตาของพี่มณีตึงขึ้นไหมคะโอ้โหถุงใต้ตาหรือว่าตีนกาของพี่มณีเนี่ยตึงไปไหมคะแล้วก็ไม่มีถุงใต้ตาตัวนี้ด้วย บอกเลยไม่ถึงสองนาทีถุงใต้ตาของพี่มณีหายไปทั้งริ้วรอยจีนกาตรงนี้บอกลาอายุ65ฝั่งนี้นะคะเหลือ30เมื่อกี้ให้แคปชั่นแต่แล้วนะอย่าลืมเอาไปใส่กับพี่มณีนะคะอย่าลืมเอาไปใส่แคปชั่นในการทำของเองนะเมื่อกี้นี่คือแคปชั่นที่ให้ไปนะจ๊ะนะจำกันได้ไหมยอย่าเพิ่งยิ้นะจำกันจำกันได้นะกับแคปชั่นเมื่อกี้นี้นะคะเนาะ ลืมหรือเปล่าอีกทีนึงอ้าวอีกทีนึงต้องแยวกับพี่ยินแล้วแหละนะคะเนาะเพราะว่าของพี่ยินเนี่ยจะจะเยอะนิดนึงก็สำหรับของพี่มณีนะคะ,ะถุงใต้ตาที่มีอยู่เนี่ยบอกลาไปเลยว่าเคย65นะคะ ได้ไหมได้ไหมได้โอเคฝั่งนี้ฝั่งทางบ้านเราก็อาจจะมองเห็นนะทีนี้สำหรับอีกฝั่งหนึ่งค่ะเราจะมาทําให้กับพี่มณีเนี่ยเป็น30นะคะข้อปล่อยไปแต่ว่าหน้าเราเนี่ยจะต้องรูปไข่อยู่ตลอดเวลานะคะเนาะพ่อบล็อกหน้าพี่มณีไว้อยาให้พี่มณียิ้มนะคะโอเคถัดไปของฝั่งนี้นะคะฝั่งนี้เหมือนเดิมเราจะมาทําถุงใต้ตาแบบนี้นะคะให้กับพี่มณีเนี่ยหายไปเช่นกันถ้ากันได้ทําเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวให้พี่ยินรีบถ่ายรูปเอาไว้นะ เหมือนเดิมบีบมาเท่านี้นะคะเราจะทาให้กับทางหน้าใส่น้ำสองหยดนะถ้าถ้าถ้าเกินเม็ดถูกเกล็ดนี่เราจะใส่น้ำสองหยดนะคะคนทางบ้านนะแม้กระทั่งคนทางนี้เช่นกันถ้าเราจะเอาไปทดลองทําเพื่อไม่ให้ผิวหน้าเราเป็นคราบเบาๆถึงใต้ตาเรนี้อาจจะเยอะกว่าฝั่งนั้นด้วยซ้ํานะคะทั้งมีริ้วรอยถึงใต้ตารอยเหี่ยวย่นด้วยนะคะมีครบทุกองค์ประกอบแปะเบาๆถึงใต้ตาของพี่มณีสั่งนี้ แล้วก็เอาเปลียงการนี้ค่ะโกยขึ้นมานคือเรื่องจริงนะคะบอกลาถุงใต้ตาภายในไม่ถึง2นาทีก็คือพี่มณีนี่แหละนะคะแต่พี่มณีนี้ไม่ใช่แคถ่ถุงใต้ตาอย่าบอกลาแค่ถุงใต้ตานะ บอกลาว,วัยหกส้าแล้วเราก็มาทำให้ผิวหน้าเราตึงยก,กระชับขึ้นแต่ว่าหน้าผากของพี่มณีเนี่ยเงา ไม่มีริ้วรอยแล้วนะคะเนี่ยไม่มีริ้วรอยแล้วเงาเหมือนแบบจะฉีดมาเลยหน้าผากตรงนี้ก็อายของพี่วนีตึงมากดูหน้านะตึงดูหน้าพี่วณีนะคะก็ตัวเนี้ยถุงใต้ตาของพี่วณีเนี่ยหายไปจริงมียังไม่ถึงสองนาทีเลยนะคะ ฝั่งทั้งถุงใต้ตาริ้วรอยฝั่งนี้ยกกระชับขึ้นหน้าเนียนหน้าตึงมากรบกวนพี่วัีเพิ่งยิ้มนะคะก็ทำหน้าแบบนี้ไปก่อนเพื่อที่วันนี้จะให้พี่ยินได้ถ่ายรูปของพี่วัีใกล้ๆนะคะเนาะบอกลาวัย65้ <c oughs> เห็นเพิ่งยิ้ม <c oughs> พี่ยินได้ไหมโอเคก็เดี๋ยวให้พี่วัีนะคะ่ะบอก ความรู้สึกกับคนทางบ้านหน่อยว่าพี่มณีเป็นยังไงบ้างคะตอนนี้ตึงขึ้นไหมตึงขึ้นนะ,ะคนทางบ้านก็ให้เห็นหน้าพี่มณีชัดๆซ้ายค่ะขวาค่ะ